One News ตรงไปตรงมา
นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองมาไล่เรียงดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
12 คดีนี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคดีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ดร.วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายไปดูนะครับโดยได้สั่งการให้ไปดูคดีที่รัฐบาลเป็นโจทก์และเป็นผู้ถูกฟ้องโจทก์ก็คือผู้ฟ้อง12คดีด้วยกันเพื่อจะให้หน่วยงานและก็กระทรวงแต่ละกระทรวงไปติดตามความคืบหน้านะครับโดยให้ไปสรุปว่าคดีเกิดขึ้นเมื่อไหร่มีรายละเอียดอย่างไรเรียกค่าเสียหายกันเท่าไหร่ทั้งรัฐเรียกและรัฐถูกเรียกบางคดีมีคำตัดสินไปแล้วจะไปแก้ไขอย่างไรกันบ้างเพราะไม่อย่างนั้นรัฐบาลจะต้องเอางบประมาณไปจ่ายเป็นจำนวนมากดู12คดีนะครับที่พลเอกประยุทธ์ให้ไปตามบางคดีท่านก็น่าจะยังจำกันได้บางคดีก็อาจจะลืมไปแล้วคดีค่าทางด่วนดอนเมืองโทเวนะฮะก็คือเรื่องการแก้ไขให้มีการขึ้น ค่าผ่านทางนะครับคดีฟ้องร้องสถานีโทรทัศน์ ITV นะฮะคดีนี้ท่านอาจจะลืมไปเอ๊ะมีคดีอะไรก็คือกรณีที่บริษัท ITV ตอนนั้น มีการเปลี่ยนผู้ที่เข้ามาถือครองบริษัทแล้วก็แก้ไขสัญญาสัมปทานสัดส่วนผังรายการอะไรกันพวกนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วในรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่เข้ามาเป็นรัฐบาลหลังจากมีการปฏิวัติเมื่อปี 49 ได้ให้ทางสำนักนายกรัฐมนตรีเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัท ITV เกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายค่าสัมปทานและสัดส่วนผังรายการ ให้จ่ายค่าปรับรวมแสนล้านนะฮะ
อืม
เรื่องไปถึงศาลปกครองแล้วนะครับศาลปกครองก็ให้จ่ายแสนล้านจนถึงปัจจุบันก็ยังหยุดแค่ตรงนั้นต้องไปเรียกค่าเสียหายกันต่อนะครับ
อืม
ทุจริตบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านคดีนี้รัฐถูกฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับเอกชนนะครับในคดีนี้ แล้วก็จะต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการชำระกันกำลังเจรจากันว่าจะจ่ายอะไรอย่างไรที่เหลือก็คือต้องไปเอาผิดกับนักการเมืองที่ทำให้รัฐต้องเสียหายจากการถูกเอกชนฟ้องในคดีนี้
อ๋อคดีนี้ที่คุณวัฒนา
ใช่ครับ
ต้องหนีออกนอกประเทศใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ถูกต้องครับ นะฮะโครงการโฮปเวลนะฮะระบบขนส่งทางรถไฟยกระดับในกรุงเทพตอนนี้เป็นอนุสาวรีย์อยู่เส้นวิภาวดีนะครับ
อนุสาวรีย์ค่าโง่ของคน
อืม
ใช่
ไทยแหละนะคะอ่า
นี่เริ่มตั้งแต่สมัยรัฐบาลยุคนาชาตินะคุณมนตรีพงษ์พาณิชย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งคุณมนตรีเสียชีวิตไปแล้วนะครับเราให้เอกชนมาสร้างเส้นทางที่จะผ่านไปเลยนะครับแก้ปัญหารถติดมูลค่า
ค่ะ
80,000 ล้านแต่ว่างานไม่คืบหน้าเราก็เลยบอกเลิกสัญญาที่สุดแล้วก็ถูกบริษัทเอกชนฟ้องร้องนะครับเราต้องจ่ายให้เขาทั้งหมด
อืม
12,000 ล้าน
อืม
นะฮะตอนนี้ก็กำลัง
อืม
อยู่ในช่วงของการจะเอาอะไรยังไงกันเนี่ยแต่ว่าคดี25ปีแล้วนะฮะ
ดิฉันเชื่อว่าโฮปเวลเนี่ยเด็กที่เกิดหลังๆเนี่ยยุคหลังๆ10-20
ครับ
ปีเนี่ยเวลาขับรถผ่านนี่ต้องไม่รู้มันคืออะไร
นอก
ต้องถามพ่อแม่นี่มันอะไรเนี่ยเสาโดเดโดเดเนี่ยใช่ไหม
ใช่ เห็นแต่แท่งหินแล้วมีกราฟฟิตี้ใช่ไหมฮะ
เออไม่รู้ว่าคืออะไรอ๋อมันเป็นค่าโง่อย่างหนึ่งนะคะ
ครับ ที่ ใช่ครับทางด่วนบางนาบางพลีบางปะกงอันนี้ก็ถูกฟ้องเรื่องการติดตั้งระบบไฟแสงสว่างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอกชนก็ฟ้องรัฐพวกนี้นะครับคดีฟิลิปมอริสเราต้องไปจัดการเรื่องการไม่จ่ายภาษีการสำแดงภาษีเป็นเท็จอะไรพวกนี้นะฮะตรงนี้ก็ยังค้างอยู่นะครับวอเตอร์บาวนี่ก็มาจากโทเวเหมือนกันนะครับโทเวที่มีการ เปลี่ยนแปลงสัญญาอะไรทำให้เขาเสียหายแล้ววอเตอร์บาวจากเยอรมนีฟ้องเราเราก็ต้องไปจ่ายค่าชดเชยให้เขาข้อพิพาท TOT กับ AS เพิ่งเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้รับจำนำข้าวคดีนี้แยกเป็น3คดีด้วยกันซึ่งรองนายกรัฐมนตรีดร.วิษณุบอกว่าเรื่องรับจำนำข้าวเนี่ยอยากให้แยกด้วยว่ารัฐบาลไม่ได้บอกว่าโครงการรับจำนำข้าวไม่ดีแต่เมื่อมีการละเลยหรือมีการทุจริตตรงนี้ต้องเอาผิดตรงนี้ไม่ใช่บอกว่าโครงการรับจำนำข้าวไม่ดี
อืม
เดี๋ยวฟังเสียงดร.วิษณุนะฮะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคดีนี้ไม่ถือว่านโยบายนั้น ผิดเราไม่เคยพูดว่านโยบายผิด แล้วเราก็ไม่ถือว่า ทุจริต ทุจริตไม่ทุจริตไปว่ากันเองเป็นคดีอื่นแต่พูดกันถึงเรื่องว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจนเกิดความเสียหายหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้เล่ามาหลายครั้งแล้วว่า เป็นเรื่องของคณะกรรมการในชั้นกระทรวงการคลังดำเนินการมาจนกระทั่งยังมาจ่ออยู่ไม่มีการรายงานขึ้นมาเพราะยังไม่เสร็จแล้วก็ขอขยายเวลาไปอีกนิดนึง
อาจารย์ชี้ได้ไหมฮะว่าประมาทเลินเล่อยังไง เพราะว่าเรื่องนี้มันทำมันไม่ได้
ผมไม่ชี้หรอก ไม่ชี้ฮะ ไม่ขออภัยไม่ชี้เรื่องนี้คงต้องไปพูดกันในศาลมาชี้กันต่อหน้าตรงนี้ไม่ได้ยังไงผมประการที่หนึ่งผมก็คิดว่าผมคงไม่เหมาะ
นายกหรือครม.สั่งการเอง
ที่จะมาชี้ตรงนี้แล้วก็สอง
เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่
รูปคดีมันอาจจะเสียเรื่องใหญ่ฮะเพราะเรื่องใหญ่จึงต้องเก็บรูปคดีไว้
อาจารย์ฮะแล้วรัฐบาลละเมิดยังไงฮะเรื่องข้าวในเมื่อรัฐบาลเนี่ยก็ทำเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย ก็
อาจารย์บอกว่าเป็นเรื่องฟ้องละเมิด
ผมบอกแล้วว่านโยบายนะไม่มีใครพูดกันในเรื่องนโยบายว่าผิด
อันนี้ในการปฏิบัตินะฮะมันละเมิดกันยังไง
นโยบายผิดไม่ผิดนะเป็นเรื่องพูดกัน ก็ทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเสียหาย แก่รัฐซึ่งความเสียหายอย่างไรเนี่ยมันอยู่ในสำนวนในเรื่องคดี
แต่ละคดีก็ใหญ่ๆแล้วก็เป็นข่าวดังมาแล้วทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
One News ตรงไปตรงมา